วันนี้พามาดูการผลิตเส้นขนมจีนด้วยเครื่องจักรกึ่งอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเป็นเครื่องจักร ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นเครื่องอัตโนมัตินะครับ นี่คือเครื่องนวดแป้ง ตอนนี้เรากำลังนวดแป้งนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำขนมจีน เราก็นวดไปเรื่อยๆนะครับ นวดไปจนกว่าจะได้แป้งที่ มีความละเอียดและมีความเหลว ที่เหมาะสม เครื่องนวดแป้งแบบนี้ก็จะมีหลายขนาด นะครับ เล็กกว่านี้ก็มีใหญ่กว่านี้ก็มี เมื่อนวดแป้งได้ที่ระดับหนึ่งนะครับ เราก็จะเริ่มเติมน้ำ น้ำที่เติมตอนแรกจะเป็นน้ำร้อนนะครับ เติมน้ำร้อนไปก่อน นวดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอนวดแป้ง แล้วก็เติมน้ำร้อนประมาณ2ขัน 2ขันก็ประมาณ3กิโลประมาณนี้นะครับ แป้งก็จะมีความอ่อน เราก็เพิ่มความเร็วของการนวดแป้ง ก็ เติมน้ำไปอีกครับ เป็นการเติมน้ำร้อน ตอนนี้ขันที่4นะครับ เติมน้ำร้อนขันที่4 ขันประมาณนี้ก็ประมาณ 1.5 กิโล ในการนวดแป้งโดยเครื่องจักรลักษณะนี้นะครับ เราก็ต้องมีการช่วยเครื่องด้วย ก็คือการใช้ไม้พาย กวาดแป้งที่อยู่ตามขอบตามริมของตัวถังออกมาเพื่อที่จะให้แป้งถูกนวดได้ทั่วถึงมากขึ้นนะครับ พอนวดแป้งได้ที่นะครับ ก็คือว่า ได้ความเหลวที่ต้องการแล้วก็จะนำแป้งไปกรองก่อนนะครับ เครื่องรุ่นนี้จะกรองโดยที่ เขาจะปล่อยแป้งลงไปที่ กะละมังที่มีผ้าเขียวกรองนะครับ ขั้นตอนนี้คือการกรองแป้งครับ ซึ่งวิธีการกรองแป้ง ก็จะมีหลายวิธี นี่ก็คือวิธีหนึ่ง นะครับ เครื่องบางรุ่น ก็จะติดตั้งปั๊มใต้เครื่องนวดตรงนี้นะครับ เมื่อนวดแป้งได้ที่นะครับ ก็จะเปิดปั๊มกรองแป้ง ไปลงที่เครื่องโรยได้เลยนะครับ แป้งที่พร้อมที่จะนำไปสู่การโรยเส้นก็จะมีความเหลวประมาณนี้นะครับ ผมเน้นว่าประมาณนี้ซึ่งเป็นเรื่องของประสบการณ์ ในการทำเส้นขนมจีนนะครับ นี่ครับ ถ้านวดแป้งได้ดีนะครับ แทบจะไม่มีกากเลยนะครับ ดูครับ กรองออกมาแทบไม่มีกากเลย นี่คือฝีมือของการนวดแป้ง นะครับ นำแป้งมาเทลงใส่เครื่องโรยเส้น การโรยเส้นขนมจีนก็ต้องมีเทคนิคนะครับ เพราะว่าถ้าเราโรยเส้นให้เส้นทับกับเส้นที่ลอยขึ้นมาเนี่ยจะกลายเป็นเส้นขาดนะครับ ต้องวนไปเรื่อยๆ
ยิ้มใส่กล้องหน่อยจ้า
หลังจากที่โรยเส้นนะครับ พอเส้นลอยขึ้นมาประมาณ 2-3 ครั้ง เราก็ตักเส้นขึ้นมา ถือว่าเส้นสุกสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ ตักเส้นขึ้นมา ตักมาแล้วก็มาทำให้เย็นโดยทันที เทน้ำใส่ ล้างนะครับ ถือว่าเป็นการล้างครั้งที่หนึ่ง ล้างครั้งที่สอง นะครับ
จับเบิ้งเคยแน่บ่
ล้างครั้งที่สามยกเส้นหน่อยครับ ยกเส้นหน่อยครับ โอ้ ครับ ขั้นตอนต่อมาก็คือการจับเส้น แต่ละคนก็จะมีวิธีการจับเส้นที่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับ เหมือนกันเลยครับ จับเส้นสวยครับ